ถ้าทุกตารางนิ้วของพื้นแผ่นดินไทย คือ ทรัพย์สมบัติของบรรพบุรุษเรานะครับผมอยู่ในเมืองใหญ่ไม่ได้ผมอยู่ในที่เจริญรุ่งเรืองไม่ได้ แต่ผมอยู่ในที่ยากลำบากอยู่ในพื้นที่ชายขอบอยู่ในพื้นที่ แนวชายแดนอยู่ในพื้นที่ถิ่นทุรกันดารในโครงการของพระองค์ท่าน แล้วถามว่าผมทำได้ยังไง ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ทุกอย่างที่ผมทำผมสามารถสอนได้แค่3ภาษา นะครับผมไม่ได้จบนอกครับแต่ผมสอน3ภาษาภาษาแรกคือผมสอนภาษาใจ นะครับใช้ใจสู่ใจ แล้วก็ทำอะไรต้องนึกถึงใจเขาใจเราและเข้าถึงจิตใจก็ได้ นะครับ เพราะใจมันบ่งบอกถึงถ้าเรามีใจกันได้คือคุณธรรมมันผ่าน2ผมสอนภาษาคน คุณภาพชีวิตของคนถูกพัฒนาขึ้น นะครับความยากลำบากของเขาเมื่อไหร่ก็ตามที่เรา จุดประกายความคิดที่สมองให้เขาเราพัฒนาคุณภาพที่พื้นฐานก่อน นะครับ ความมั่นคงของความเป็นอยู่เขาก็จะมีขึ้น3ผมสอนภาษาไทย แนวชายแดนพื้นที่ถิ่นทุรกันดาร คนไม่รู้ภาษาไทยแต่เป็นคนไทย มันก็ไม่มีความมั่นคงเพราะฉะนั้นผมใช้ภาษาไทยสอน3อย่างนี้ครับ แต่ที่เสียดายมากที่สุดก็คือ แนว พระดำรัสของพระองค์ท่านในหลวงรัชกาลที่9ผมก็ทำได้แค่3อย่างนะครับทำไม่มากทั้งที่แนวพระดำริ หรือแนววิธีปฏิบัติต่างๆของพระองค์ท่านมีเยอะมากแต่ผมสามอย่างที่ผมทำท่านรู้ไหมครับคืออะไร1ผมเชื่อมั่น2ผมศรัทธาแล้ว3ผมทำตามแค่นี้ครับ ไม่ได้มีอะไรมากมาย ส่วนเวลาของชีวิตการทำงานนะครับ วันหนึ่งมี24ชั่วโมงตั้ง เกือบ20ปีที่ทำงานมาถามว่า8ชั่วโมงทำงานในราชการ8ชั่วโมงทำงานให้กับคนอื่น เพราะว่าตามหลักศาสนาบอกว่า ต้องมีเวลาไว้1ใน3เพื่อทำบุญเพราะนั้น8ชั่วโมงทำงานให้คนอื่นมันก็ได้ประโยชน์แก่สังคมและคนอื่นและ8ชั่วโมงที่เหลือให้กับครอบครัวและพักผ่อน ถามว่าในวันหนึ่ง24ชั่วโมงผมทำได้แค่นี้เหมือนกัน และสุดท้ายนี้ผมก็ขอจากท่านหนึ่งอย่าง เพราะผมถือไว้ว่าคนเราถ้าจะทำความดี ให้มันตอบโจทย์ความดีได้ว่าดีหรือไม่ดีมันอยู่กับ3อย่างเหมือนกัน1ผมรู้ตัวว่าผมกำลังทำดีและผมตอบได้แล้ว2คนรอบข้างว่าดีตอนนี้คนรอบข้างเริ่มว่าดีผมก็เชื่อแต่อย่างที่3ผมขอให้ท่านผู้รู้ทุกท่านที่อยู่ณที่นี้เป็นตัวแทนคำตอบสักครั้งหนึ่งว่า ความดีของผมถ้าถึงขีดของความดีแล้วจะต้องตอบโจทย์3อย่าง1ตัวผมว่าดี2คนรอบข้างว่าดี3ท่านผู้รู้ว่าดีไหมครับ